ผมกลับมาดูที่แปลนชั้น1นะครับ ผมจะ call out มาทำแบบขยาย แต่ว่าผมมา call out ที่เสาชั้น1นะครับ แล้วก็ผมก็เขียนลงไปถึงเสา ชั้นฐานราก แล้วก็ขึ้นไปถึงชั้นหลังคานะครับ ถ้าเรามา call out ที่ชั้นไหน นั่นหมายความว่าเสาของชั้นนั้นจะเป็น host ให้เรานะครับ ยกตัวอย่างที่ผมจะดูตัวนี้นะครับ ผมจะมาบอกว่า ผมเขียนที่เสา ชั้นนี้นะครับ ชั้น1นะครับ แล้วผมลากตัว detail ของเหล็กยืนแล้วก็เหล็กปลอกลงมาถึง ตัวฐานราก แล้วก็วิ่งขึ้นไปหาตรงชั้นหลังคานะครับ จบที่ตรงนี้นะครับ ทีนี้ผมจะทำการ เขียนเหล็กเสริมเพิ่มไปยังบริเวณเสาอื่นนะครับ ผมจะ propagate ของเหล็กเสริมไปเรื่อยๆนะครับ โดยที่ไม่ได้ก๊อปนะครับ ก็เราก็แค่คลิกตัว host ของเสาชั้นนั้นนะครับ ชั้นที่เราเขียนนะครับ คลิกอย่างนี้นะครับ คลิกที่ตัวโมเดลเลยนะครับ โมเดลเสานะครับ ไม่ใช่เหล็กเสริมนะครับ คลิกตรงนี้นะครับ มันก็จะขึ้นตัวนี้นะครับขึ้นมานะครับ propagate ตัวนี้นะครับ แล้วเราก็คลิกตัวนี้นะครับ แล้วทีนี้เราก็ กด Ctrl นะครับ เลือกทีละเสาไว้ได้เลย หรือใครจะ Advanced หรือว่า มีวิธีการทำงานก็แบบอาจจะเลือกแบบนี้ก็ได้นะครับ แบบนี้ก็ได้ครับ ทำครั้งเดียวเลยนะครับ เห็นไหมครับ ตัวเหล็กเสริมนะครับ มันก็จะ วิ่งขึ้นไปถึง ชั้นหลังคาแล้วก็ลงมาถึงชั้นฐานรากนะครับ ถ้าเราเห็นแบบนี้นั่นหมายความว่าเราไปคลิกที่ host ผิดที่นะครับ เอาใหม่นะครับ เดี๋ยวผมคลิกให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็มาที่ตัว เสาโมเดลนะครับ ของชั้น1นะครับ ที่เราเขียนตรง call out นะครับ แล้วก็มาติ๊กที่ตัว propagate ตัวนี้นะครับ แล้วก็ไป ลากเลยครับ ลากแบบนี้นะ ลากที่ชั้นนี้นะครับ แล้วที่เครื่องหมายถูกนะครับ เห็นไหมครับว่าเหล็กเสริมของเสาของเราก็จะ ขึ้นมาเหมือนตัวต้นแบบที่เราเขียนนะครับ โดยที่ไม่ต้องไป Copy หรือว่าสร้างใหม่ทีละตัวทีละตัวนะครับ นี่ก็คือวิธีเขียนเหล็กเสริมเสาที่รวดเร็วอีกวิธีหนึ่งนะครับ